ทางสัพพเมโตสังฆม,มัคเมพันเตวันธามิธรรมังสัพพเมโตสังฆม,มัขเมพันเตวันธามิสังขัางสัพพเมโตสังฆม,มัคเมพันเตส,ส,สัรถังสัเสนังสัพพันธุงอริตานโนภาโวสัทธารคตุติภริตตวานเมตังสเมตาประทันตาอวิชิตจิตตาปริตังประนันตุ สักเคกามิจะรปเปคิริสิขารัตเตจันตริเควิมาเนติเปรเตจามิตารุวนา迦เนเคหาวทุมิเขตเตพรมมาจายันโตเทวาจรัทรวิสเมยักกาคันตปนาคาติสันตาันติกเยยังมุนิวรวจานังสาธโวเมสุนันโตธรรมตวนาการโยยมรธันตาธรรมตวนาการโยยมรธันตาธรรมตวนาการโยยมรธันตา เมื่อข้าพระเจ้าทั้งสิบนิ้วยกขึ้นวางคิ้วประนมหัตนมรดการข้าพระเจ้าจะขอเชิญพระตรีสันเพชรเสด็จมอเหนือเก้าผมข้าพระเจ้าจะขอเชิญประพรมเสด็จเบื้องบาซ้ายเชิญพนรายเสด็จเบื้องบาขวาเชิญแม่นางกุกคาเสด็จมาเป็นน้ำรายเชิญแม่นางพระปายเสด็จมาเป็นลมปากข้าพระเจ้าขอเชิญองค์พระยานคราเสด็จมาเป็นสร้อยสังวานข้าพระเจ้าขอเชิญพ่อพระการประทับเป็นกองดวงใจ ข้าพระเจ้าจะทําการสิ่งใดพูดใดภายใดอย่าได้เบียดเบียนวีธาขอบารมีขอขมาองค์พระภูมิจะทีจะากุมบารีแม่ธรณีแม่พระองค์ข้าเจ้าเรือและเจ้าบานเจ้าองค์การทั้งแปดทิศที่ท่นันศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตณสถานประจําการโรงราชพิธีณบัดนี้มือข้าพระเจ้าทั้งสิบนิ้วยกขึ้นวางคิ้วประนมัติณสมัสก,การขึ้นเหนือเสียร ต่างดอกไม้ตูกเตียนเซโรราบกับก้มมังคมไหวเชิญเทพเท้าไทยเทวันเทพเท้าไทยเท,าทยวา16ชั้นฟ้าสิหชั้นดิน14แห่งเมืองวาดาน21พระแม่ธรณี12ท้องพระโรงใหญ่จงมาชมนุมณสถานที่เห็นเป็นมงคลณักการบัตชนีด้วยเถิดพระเจ้าค่า